ทำไมชอบลงข่าวให้หนูดูแย่ ทำไมเอาความรู้สึกหนูไปหากิน หลายปีแล้วนะที่อดทนกับเหตุการณ์และเรื่องแบบนี้มาตลอด บางครั้งทนได้ บางครั้งปล่อยผ่าน บางครั้งให้อภัย บางครั้งเครียดจนอยากอธิบาย หลายคนบอกดีแล้วจะได้โปรโมทเพลง แต่สำหรับหนู หนูไม่อยากใช้กระแสลบๆในการเรียกกระแสคนให้มาสนใจผลงานหนูกะอีแค่ช่วยลงโปรโมทว่าหนูปล่อยเพลงใหม่แค่นี้ทำไม่ได้หรอคะ พอตอบโต้ก็หาว่าแรง พอปล่อยผ่านก็พูดกันสนุกปากเฮ้อทำไมไม่ลงข่าวว่าน้องเจนนี่โปรโมทเพลงใหม่ เพลงตบสั่งสอน ทำไมลงข่าวว่าเจนนี่เตรียมตบสั่งสอนเมียน้อยยิว เสียภาพพจน์ครอบครัวหมดนะแบบนี้ เอาไงดี เจนนี่ยิวโพสต์ร่ายยาวแค่โปรโมทเพลงตบสั่งสอน ทำไมต้องพาดหัวข่าวให้ทัวร์ลงหนู เรียกได้ว่าไม่ว่าจะขยับไปไหนก็มักจะมีดราม่าอยู่ตลอดสำหรับนักร้องลูกทุ่งมากความสามารถอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่รัชนกนั่นเองค่ะ และสามีอย่างยิวฉัตรมงคลหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยได้มีการลงภาพเบื้องหลัง MV เพลงตบสั่งสอน เพื่อเป็นการโปรโมทให้ทุกคนได้รอติดตาม แต่แล้วก็ไม่วายมีดราม่าเข้ามาค่ะ เมื่อมีการพาดหัวข่าวบิดเบือนความจริง ทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จึงออกมาโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวว่า เฮ้อทำไมไม่ลงข่าวว่าน้องเจนนี่โปรโมทเพลงใหม่ เพลงตบสั่งสอน ทำไมลงข่าวว่าเจนนี่เตรียมตบสั่งสอนเมียน้อยยิว เสียภาพพจน์ครอบครัวหมดนะแบบนี้ เอาไงดี ต่อมาจึงได้โพสต์อีกว่าทำไมชอบลงข่าวให้หนูดูแย่ ทำไมเอาความรู้สึกหนูไปหากิน หลายปีแล้วนะที่อดทนกับเหตุการณ์และเรื่องแบบนี้มาตลอด บางครั้งทนได้ บางครั้งปล่อยผ่าน บางครั้งให้อภัย บางครั้งเครียดจนอยากอธิบาย หลายคนบอกดีแล้วจะได้โปรโมทเพลง แต่สำหรับหนู หนูไม่อยากใช้กระแสลบๆในการเรียกกระแสคนให้มาสนใจผลงานหนูกะอีแค่ช่วยลงโปรโมทว่าหนูปล่อยเพลงใหม่แค่นี้ทำไม่ได้หรอคะ พอตอบโต้ก็หาว่าแรง พอปล่อยผ่านก็พูดกันสนุกปาก สุดท้ายแล้วขอบคุณแฟนคลับหลายๆคน ที่ช่วยแก้ข่าวและสนับสนุนเสมอมา ฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยนะคะ เพลงตบสั่งสอนแต่งโดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น MV เต็ม 28 มกราคมเวลาเที่ยงตรงนะคะ ทางด้านสามีหนุ่มยิวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยเช่นกันค่ะ โดยได้โพสต์ข้อความว่า อ้าว อยู่ดีๆ มีเมียน้อยเฉยเลย งงจัง พาดหัวข่าวเรียกยอดไลค์อย่างเดียว ไม่สนว่าคนอื่นจะเสียหายนี่ไม่น่ารักเลยนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรละเบื่อ ท่ามกลางชาวเน็ตและแฟนคลับทั้งหลายเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามค่ะ โดยส่วนมากนะคะจะเป็นการให้กำลังใจสาวเจนนี่และหนุ่มยิวค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ